สวัสดีค่ะเพื่อนๆเมาส์มอยหอยสังกันสักนิดหนึ่งนะคะก่อนเริ่มทำงานค่ะเพิ่งมาถึงร้านนะคะแต่ตอนนี้ร้านเรายังไม่เปิดนะคะอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะอ้าวคือเพิ่งมาหอดร้านบางคนอาจจะสงสัยนะคะเป็นอีแจ๋วหัวฟูอยู่ที่บ้านค่ะถูเฮียนก่อนสิมานะคะถูเฮียนค่ะ ถูเฮียนนี่หมายถึงถูบ้านค่ะถูบ้านก่อนจะมานะคะซักผ้านู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะตอนนี้น้องกำลังหั่นไก่อยู่ในครัวอยู่เลยนะคะอ่าเตรียมของเตรียมผักซอยกันค่ะแต่ว่าลูกพี่ออกมากินกาแฟสักนิดนึงก่อนที่จะเริ่มงานนะคะเพื่อนๆคะอ่าก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่านะคะเดี๋ยววันนี้แอนจะมาพูดให้ฟังเรื่องอ่า อีหยังเกาะอัน การที่แอนขายอาหารถูกนะคะก่อนที่เราจะมาฟังขอจิบกาแฟสักนิดหนึ่งนะคะ สงครามโควิดหายไปนะคะเพื่อนๆอ่า ประเทศสวีเดนนี่เปิดให้ใช้ชีวิตตามปกติเราไม่ต้องใส่แมสเราไม่ต้องมีผ้าแผ่นใสๆคลุมที่คัดสาเขาเปิดบริการได้ตามสบายอยากทำอะไรทำไปเลยนะคะไม่ต้องปิดแมสแล้วค่ะ คือประเทศของเรานะคะจบไปค่ะ สงครามโควิดจบจบไปนะคะแต่สงคราม สงครามอีหลีนี่ค่ะ <laughs> มาจบนะคะฟังข่าวทุกวันกับเครียดทุกวันค่ะแต่เราก็เก็บมันไว้ที่บ้านนะคะเฮากับมาสู่งานที่ร้านของเฮาต่อไปค่ะ สงครามนี่แอนบ่เข้าใจ อีกเรื่องนึงนะคะมันสิเกี่ยวกันบ่แอนกับบ่รู้คือกัน ราคาของราคาน้ำมันของแอนนี่ขึ้นแบบสูงคักเลยนะคะตอนนี้แอนคิดว่าเราจะต้องได้ปรับราคาอาหารของเราขึ้นอีกค่ะ วันนี้แอนจะมาพูดให้ฟังในเรื่องอ่าก่อนๆนะคะที่เพื่อนๆถามว่าอุ้ยแอน ให้ลูกค้าตักอาหารเยอะขนาดนั้นแอนมีกำไรเหรอมาฟังกันนะคะ ทำไมไม่หากล่องเล็กๆมาให้ลูกค้าตักกำไรนี่ เรามีแน่นอนค่ะแต่เรามีน้อยค่ะคุณวันค่ะ <laughs> เรามีน้อยในช่วงนาทีทอง สองถึงสาม ชั่วโมงนี่ เรากำไรกำไรเฮ้านี่น้อยนิดเดียวค่ะเหมือนที่แอนเคยว่าไว้นะคะ ลูกค้าอยู่ใดแม่ค้าก็อยู่ได้ค่ะและประเด็นสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆ จุดที่แอนอยู่นี่ร้านของเราเป็นร้านบ้านนอกร้านเล็กๆก็จริง แต่เขาเอิ่นนี่ยังล่ะมุเจ้า การคมนาคมบอกคนเอิ่นนี่ยังแอนเรียกไม่ถูกค่ะ ตรงที่เราไปซื้อของร้านเอเชียร้านส่งของนี่มันอยู่ติดกับกับแถวที่แอนอยู่นะคะไปไม่ไกลค่ะเฮาสามารถที่สิได้ราคาของน่ะต่ำลงกว่าพวก ที่เพิ่นอยู่ไกลห่างออกไปเป็นแถวเหนือ ภาคเหนือของสวีเดนหรือภาคเหนือของนอร์เวย์หรือภาคเหนือของประเทศอื่นๆที่เพิ่นติดลบกันถึง สิบห้าถึงยี่สิบ สามสิบ องศาแอนเข้าใจว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ที่อยู่ห่างไกลออกไปน่ะแอนดูราคาไก่ราคาของของเขานี่สูงค่ะสูงกว่าของเรามากเลยค่ะอย่างไก่ของเราตอนนี้ที่ผ่านมานี่ที่เราขายถูกๆได้นี่ราคาไก่ของเฮาไม่ได้สูงเหมือนกับเพื่อนๆที่ขายฟู้ดทรัคนะคะเพื่อนๆราคาผักของเราก็ไม่ได้สูงขนาดที่เราต้องใส่ผักแช่แข็งนะคะที่แอนดูเพื่อนๆบางบางอ่าบางซ่องนี่เพิ่นใส่ผักแช่แข็งแอนเข้าใจนะคะเพิ่นอาจจะอยู่ห่างไกลออกไปจากช็อปที่ที่เขาขายผักสดแล้วก็มีต้นทุนที่สูงถ้าเพิ่นสิไปซื้อมานี่เหตุผลที่ราคาอาหารของเรา ต่ำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าหยังติ ราคาผักของเราคาคาอยู่ของเฮานี่เราได้มาในราคาปานกลางเราจะไปขายราคาสูงเหมือนกับเพื่อนๆที่เขาอยู่ห่างออกไป อ่า แน่นอนอยู่แล้วค่ะที่ภาคเหนือภาคหยังจั่งซี้เพิ่นก็สิมีช็อปอยู่แต่ว่าเพิ่นอาจสิอยู่ไกลจั่งซี้ค่ะการครองชีพหรือการเป็นอยู่ของเรานี่จะแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆการการครองชีพของเฮาหรือการเฮาซื้อของเขามาจั่งซี้เราซื้อมาในราคาปานกลาง เพื่อนเข้าใจนะใช่ไหมคะแต่เราจะไปขายในราคาสูงจั่งซี้ร้านเราไปไม่ได้นะคะร้านเราไปไม่รอดค่ะเขาต้องมองการไกลออกไปว่าทำยังไงเราจะอยู่ได้ใช่ไหมลูกค้าจะอยู่ได้ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วค่ะ อ่าอีหยังก็ถ้าเราขายสูงกว่าทุกทุกทีจั่งซี้เพิ่นก็ไม่มากินของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะการที่เราเปิดธุรกิจขายอาหารนี่ไม่ใช่ว่ามีร้านของเราอยู่แค่ร้านเดียวนะคะถึงจะอยู่บ้านนอกคอกนาอย่างนี้นะคะเรามีคู่แข่งถึงพิซซ่านี่สองร้าน แล้วก็มีฟู้ดทรัคที่ขายแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ขายหยังนี่อีกอันนึงแล้วติดออกไปที่เป็นปั๊มน้ำมันนี่ เพิ่นก็ขายอาหารพื้นบ้านของเพิ่นแฮมเบอร์เกอร์บอดอันอีหยังล่ะอาหารของเพิ่นที่มีราคาต่ำลงไปคือกันค่ะ แล้วก็มีอาหารเอเชีย แล้วก็มีอาหารอินเดีย แล้วก็มีซูชิ ถึงเจ็ดร้านนะคะเพื่อนๆค่ะเจ็ดร้านค่ะที่เฮาสามารถฮู้ อยู่ในร้านแบบนี้นะคะลูกในคอม ในหมู่บ้านน้อยๆเนี่ยค่ะเพราะว่าหม่องแอนอยู่นี่ไม่ใช่อำเภอเลยนะคะอำเภอของแอนอำเภอเร่หลุมเล่หลุมที่แอนอยู่นะห่างออกไปเจ็ดโลค่ะมื้อเจ้าค่ะแต่เราจะแยกออกมาเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านอัน ถ้าบ้านนอกก็สิเอิ้นว่าบ้านนอกอันหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งออกมาจั่งซี้นะคะเมื่อก่อนนี่ร้านของเรานี่แอนนี่เป็นร้านแรกของอาหารเอเชียที่ขายนะคะในสิบ สิบกว่าปีย้อนหลังขึ้นไปนี่ แล้วทีนี้แถบนี้นี่ทุกทุกแถบนี่สิขายอาหารต่ำอย่างนี้นะคะเพราะว่าหยังเราอยู่ใกล้ที่ ที่ที่ซื้อของเขานะแม่ค่ะของเราไม่ได้สูงเขาก็ต้องขายกันไปแบบนี้นะคะแอนไปแอนไปดูตามนั่น ตามช่องอื่นๆพยายามที่จะจะเฮ็ดให้ให้คลิปของเจ้าของหนาเบิ่งคือจังคลิปเพิ่นยอมรับว่าคลิปทางช่องอื่นๆนี่เขาทำได้แบบว่าดูแบบว่าดีมากเลยค่ะเพราะว่าหยังตีหนึ่งเพิ่นก็อาจสิแบบว่า มีความรู้ทางด้านถ่ายกล้องอะแบบว่าจั่งใดนำแน่ล่ะค่ะแต่ว่าแต่ละช่องนี่ก็ก็สนุกไปคนละอย่างนะคะอย่างช่องแอนเองอย่างนี้แอนก็หวังว่าเพื่อนๆจะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการเฮ็ดคลิปของแอนนะคะแอนนี่บ่สามารถที่สิไปถ่ายหน้ากุ๊กให้เห็นคือเพื่อนๆฟุตทักเพิ่นเฮ็ดเองทำเองได้เพราะว่ากุ๊กของแอนไม่ใช่ตัวแอนนะคะกุ๊กแอนนี่คือแอนมีกุ๊กต่างหากของร้านค่ะ เราจะไปถ่ายให้ตอนที่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ กุ๊กของแอนเพิ่นว่าอยากอยากให้แอนถ่ายนะคะเพราะว่าตอนที่รีบตอนที่ฟ้าวน่ะฟ้าวว่าซั่นตอนที่รีบน่ะเพิ่นเพิ่นแบบว่าอุ้ยฉันไม่สวยอะไรนู่นนี่นั่นนะ อ่าก็เลยแบบว่าอยากเอาแบบว่าไม่เกรงกับกล้องนะขอฉันทำงานแบบสะดวกสะดวกจังซี่กะอนุญาตค่ะแต่แอนนี่เวลาแอนจะถ่ายตอนแอนทำอาหารนี่แอนถ่ายได้นะคะเพราะว่าเด็กๆเขาอยู่หลังฉากให้แอนค่ะเพราะว่าอย่าง แอนไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เพื่อนๆที่ทำช่องหลายๆช่องน่ะผัวเพิ่นแฟนเพิ่นดีดีลูกน้องเพิ่นดีดีนะคะสนุกเข้ากล้องด้วยแต่ว่า อ่าของเรานี่เด็กๆอายกล้องนะคะเพื่อนๆเด็กๆอายกล้องเด็กๆยังไม่อยากเข้ากล้องแม้กระทั่งสามียังไม่อยากเข้ากล้องด้วย เดี๋ยวแต่ก็เราจะพยายามเอาเข้ามาทุกๆคนนั่นแหละค่ะเขาก็สิกอมกอมเพิ่นเข้ามานะคะหลอกล่อนะคะ <laughs> หลอกล่อให้เพิ่นเข้ามาค่ะนี่ค่ะเหตุผลที่ว่าทำไมทางร้านเราถึงขายอาหารต่ำจริงค่ะ แต่ว่าตามที่เฮาเขาไปเช็คเบิ่งอยู่ในเมืองนี่ไม่ก็ในแถบสวีเดนที่แอนอยู่นี่ ก็ไม่ถือว่าต่ำนะคะก็ถือว่าปานกลางที่เราไปด้วยกันได้นะคะแบบว่าเขากินได้เขาอยู่ได้เราก็ไปได้แต่แน่นอนค่ะอาหารอาหารไทยนี่แอนเชื่อค่ะว่าทุกๆร้านบ่แม่นได้กำไรแบบเยอะแยะมากมายค่ะมันมันสิได้แบบว่าจังใดล่ะ ได้นิดหน่อยเขาอยู่ทุกร้านค่ะทุกร้านค่ะได้นิดหน่อยเพิ่นอยู่ได้เฮาก็อยู่ได้เฮาถือข้องข้องเซ็ปนี่แล้วการเช่าที่ของแอนนี่แอนก็บ่ได้เช่าที่แพงกว่า แพงเหมือนที่ในเมืองเขาเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเฮาอยู่บ้านนอกค่ะ เพราะว่าหยังที่บ่ได้เช่าแพงเพราะว่าร้านนี่เป็นร้านของเราเอง แต่เราเราเฮาเช่าแค่ขี้ดินเพิ่นน่ะค่ะ ก่อสร้างเองทำเองทุกอย่างเป็นของเราเฮาก็เลยได้ถูกค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาเข้าไปอยู่ในร้านในเมืองที่แพงๆน่ะค่าค่าเช่าของเพิ่นสิสิแพงนะคะ เพราะว่าเขาเช่าเป็นเป็นร้านของ ร้านน่ะค่ะ มันสิ แอนคิดว่าเพื่อนๆอาจสิมองออกนะคะ ถ้ามีอิหยังก็อัน อันใดที่เพื่อนๆบ่เข้าใจเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาถามแอนได้นะคะ แอนสิมาเฮ็ดคลิปเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าแอนตอบคำถามเพื่อนๆไปนี่ แอนว่ามันบ่สู้แอนมาเฮ็ดคลิปเล่าจั่งซี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆหลายคนก็อยากจะรู้ว่า อ่าผู้หญิงไทยนี่ strong แค่ไหนนะคะ ที่สิมาเฮ็ดงานเฮ็ดร้านเปิดเป็นธุรกิจของเจ้าของได้อยู่เมืองนอกนี่ยากบ่ค่ะ แอนคิดว่าเพื่อนๆทุกคนนี่ strong แข็งแรงหรือแบบว่าเก่งไม่แพ้กันเลยนะคะ แอนนี่แฮงเป็นคนปึกคนบ้านนอก คนที่แบบว่าศึกษามาต่ำถ้าแอนทำได้เพื่อนๆคนอื่นต้องทำได้แอนเชื่อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง การที่เขาเริ่มธุรกิจนี่ทุกคนนี่มี พ่อบ้าน support อยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะคะ ไปได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ขอให้เรามีความขยันแล้วก็อดทน การธุรกิจร้านอาหารนี่เราไม่ใช่ว่าเราได้ทุกวันเราได้ทุกเดือนนะคะเพื่อนๆ มีวันได้วันไม่ได้ วันขาดทุนวันได้ยังสิ มีแน่นอนค่ะ จุดที่สำคัญเราจะผ่านมันไปได้ยังไงนะคะเพื่อนๆเฮาสิผ่านมัน เฮาสิผ่านฝ่าอุปสรรคไปได้จั่งใดอันนี้นี่ ครอบครัวนี่สำคัญที่สุดค่ะ อ่าแอนนี่ให้กำลังใจเพื่อนๆที่คิดอยากที่เปิดร้านใหม่ทุกๆคนให้ผ่านไปได้นะคะ ตั้งใจค่ะ เอาความตั้งใจของเรามาเป็นยาบำรุงใจของเราเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อาหารทุกหม้อ แกงทุกหม้อสำหรับเคล็ดลับดีๆสำหรับเพื่อนที่จะเปิดใหม่เลยนะคะ บ่แม่นว่าคุณคิดแต่จะได้นะคะ ยาวิเศษเลยค่ะ คือนี่ค่ะ ใจนี่ใส่ลงไปในแกงทุกหม้อในอาหารทุกอย่างของคุณเลยนะคะ ใส่มันลงไปเยอะเท่าไหร่ลูกค้าจะรักคุณมากเท่านั้นค่ะ ผงชูรสยาสู้ยาเซอร์นี่ไม่สำคัญเท่านี้นะคะ คุณจะใส่ชูรสคุณจะใส่อาหารแบบว่า ปรุงรสเข้าไปหลายขนาดใดแต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจ ไปไม่รอดค่ะเพื่อนๆคะอ่าคู่แข่งของเฮาหลายๆคนข้างในนี่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าไป ไปหลายนะคะ แต่ Nion's Thai ของเรายังไม่เคยเปลี่ยนมือมาได้จะ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ นี่เป็นอีกเครื่องการันตีหนึ่งที่แบบว่าความใส่ใจความความบึกบึนของเฮาความอดทนของเฮานะคะ ว่าเฮาสิพันฝ่าอุปสรรคไปได้จั่งใดการันตีได้ว่าต้องแซ่บค่ะเฮาจั่งอยู่ได้ขนาดนี้นะคะ เรื่องเล่าวของแอนของร้านอาหารหน่อยๆแอนมีมากมายเลยค่ะอยากสิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังว่าการก่อตั้งสร้างตัวของเฮานี่เกิดขึ้นมาได้เพราะหยังแอนจะค่อยๆทำแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังไปเรื่อยๆนะคะ สิบ่ได้แบบว่าเพื่อนๆสิบ่ได้เบิ่งแต่กระทะกับตะหลิวของแอนนะคะ เดี๋ยวดูอีกมุมใหม่ๆของแอนในการเล่าเรื่องไปบ้างมายอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนนี่ ร้านของเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แอนผ่านจากแม่ค้า food truck มาก่อนจะมาอยู่จุดนี้นะคะ เป็นแม่ค้า food truck อยู่ถึงเกือบจะสี่ปีได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าทำไมเหตุการณ์พลิกผันอะไรเราถึงมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ กระทั่งนี้ทั้งนั้นก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ คนที่เข้ามาใหม่ เอฟ ซี ของแอนคนใหม่ ที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์สั่นกระดิ่งอย่าลืมเลยนะคะ มีอะไรกดมันเข้าไปเลยค่ะ ยกเว้นอย่ากด dislike นะคะ <laughs> ต้องกดไลค์ขึ้นอย่างนี้นะคะ อย่ากลับหัวลงเด็ดขาดค่ะ <laughs> ไม่เอานะคะ ไม่เอาค่ะ อย่ากดหัวลงนะคะ <laughs> เพื่อนๆคะเมาส์มอยหอยสังกันมาได้สักนิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเริ่มทำงานนิดนึงค่ะ มื้อนี้อากาศดีมากมายเลยนะคะ อากาศดีค่ะ เราจะไปเตรียมความพร้อมกันนิดนึง แต่ว่าอากาศดีนี่บ่แม่นว่าสิสินฮ้อนนะคะ โปรดกรุณาสังเกตเสื้อเสื้อแม่ค้าค่ะ เสื้อสาวอุดรนะคะ ยังคงที่จะไม่มีสายเดี่ยวนะคะ แอนนี่เป็นคนที่ชอบสอบนุ่งเสื้ออันเสื้อผ้าที่แบบเสื้อกล้ามนะคะ หุ่นบึกบึนแต่ว่ากับมักความมักส่วนตัวนะคะ ความมักส่วนตัวเดี๋ยวหน้าร้อนจะได้เห็นการแต่งตัวของแอนว่าโอ้ยคนผู้หายก็จะเป็นมักแต่งตัวเนาะสิได้วางสิค่ะ ที่สำคัญนี่ แอนอีหยังก่อนพนมาอีหลีค่ะ แอนเป็นคนมักจังสันอีหลี <laughs> บ่ทันได้เว้าดอกเดี๋ยวหมู่เจ้าสิหัวขวนข่อย <laughs> อ่า เพื่อนๆหลายคนน่ะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่ถามแอนมาเหมือนกันนะคะ ว่าอันนี้หยังก่ออัน แอนอายุเท่าไหร่อย่างนี้แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะแอนน่ะ แอนอายุสี่สิบขึ้นนะคะเพื่อนๆอาจสิดูแบบว่าแต่งตัว อันมิดซิดเกินไปยังสี่กะถือว่าเป็นการแต่งตัวตามวัยเหมาะของเรานะคะสี่สิบขึ้นขึ้นเท่าไหร่เอามันฝากธนาคารไว้นะคะอย่าอย่าถามเรียงอายุพูดเบาๆมันก็เจ็บแผลนะคะมูเจ้าค่ะ <laughs> เอาคิดเป็นว่าเรายังยี่สิบต้นๆอยู่ยังมีแรงที่จะสู้งานไม่ใช่ยี่สิบต้นๆนี่ว่าแมนหมายถึงว่าเรายังไม่แก่นะคะเราเฮายอมรับว่าตัวเฮาแก่ค่ะหมายถึงว่ายี่สิบต้นๆเรายังมีแรงที่จะสู้งานต่อไปฝ่าฟันอุปสรรคให้มันผ่านให้มันไปได้ทุกๆอย่างนะคะโควิดหายไปสงครามกำลังมาแต่เราต้องต้องเฮ็ดโตให้เข้มแข็งเรากับผ่านมันไปให้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเด้อค่ะเมื่อเจ้าค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์สั้นกระดิ่งสั้นสั้นมันไปเลยค่ะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกทุกคนนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>